สุเองก็บอกเลยครับว่าเรื่องราคาของลอตเตอรี่ที่มันสูงเนี่ยมันเป็นมานานแล้วถึงแม้ว่าเธอเนี่ยจะเป็นพรีเซนเตอร์
เฮ้ยทุกคนมองดิ มองดีๆนะเดี๋ยวหนูจะถือให้เธอนิดนึง
แต่ว่าเธอก็ไม่ได้สนับสนุนให้คนเนี่ยไปเสี่ยงโชคหรือว่าหมกมุ่นแบบนี้ มันขึ้นอยู่กับความสมัครใจของแต่ละคนครับ
เฮ้ยวันดีนาย
ปีหนึ่งมี 24 งวดแม่เคยถูก 20 งวดอะแต่มากน้อยก็แล้วแต่ไม่ได้เป็นเศรษฐีหรอกโถมันเล่นถูกใครจะไปรู้นี่เว้ยมันมีได้มีเสียบางทีเราลงทุนเยอะแต่มันถูกบางคนที่แบบว่าช่วยหน่อยนะเหมือนเราเป็นร่างทรง
ดาวเธอ อยู่ในเส้นหนึ่งช่วงก็เป็นติดดาวเนื้อจอยก็อับใกล้จะมี
<laughs> แบบว่าเป็นหนี้อยากหมดหนี้หมดสินอุ้ยถ้าหนูรู้ขนาดนั้นหนูก็ไม่ต้องมานั่งทำงานนะสิแต่เราจะบอกว่าถ้าเราบอกว่างวดนี้เราเล่นเลขนี้ไปนะถูกตาม
ดา ว อยู่ใน เส้นหนึ่งช่วงก็เป็นติดดาวแล้วฉันจะนกสเว
หนูก็เล่นเยอะอะไรเงี้ยเพราะเรากลัวมากบอกคนแล้วไม่ถูกของแม่ซื้อออนไลน์นะแม่เป็นพรีเซนเตอร์ของลอตเตอรี่ออนไลน์
อยู่ใน เนี่ยหนูได้ตัวนี้ เหมียวเหมียว เหมียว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 
โอ้แพงอยู่แล้ว แพงก่อนที่จะมีออนไลน์อีกจ้ะเพราะว่าเราเป็นคนซื้อลอตเตอรี่เรารู้ไงคือบางทีเราซื้อไม่ได้นะลอตเตอรี่มามันแพงเราก็ไม่อยากซื้อมันได้เลขมันก็อยากมันก็ต้องซื้ออะไรเงี้ยที่คุณแม่เป็นพรีเซนเตอร์อยู่เนี่ยค่าลอตเตอรี่ก็ขาย80
เออเขาเลือกมา ตอนนี้เราเล่นกับเพื่อนแต่หนูรอเพื่อนก่อนแล้วสักแป๊บหนึ่งโอ้นี่นะจะเลย
บาทจริงๆค่ะแต่มันก็ต้องมีค่าบริการไงมันจะมีอีก10 กว่าบาทแต่ซื้อข้างนอกบางทีก็100 กว่าใบละ200ก็มีอะไรอย่างเงี้ยเอาที่สะดวกนั่นแหละค่ะเพราะว่าจริงๆคนทำมาหากินพี่น้อง
สัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงแคท
ที่
แคทมือ
ลำบากยากจนก็ได้อาศัยการขายลอตเตอรี่ตามแผงตามอะไรอันนี้อยู่ที่ความสมัครใจเราไม่ได้ว่าอะไร
สัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยง ไปเพื่อนหน่อย สัตว์เลี้ยง
นะชัดเจน
นางไม่ใช่คือจงไม่คือจอด
นะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าลอตเตอรี่เนี่ยนะมันแพงก่อนที่จะเข้าสู่โลกออนไลน์ซะอีกนะครับแต่อย่างที่พี่สุบอกครับ 24 งวดเธอถูก
นักซัมเว งายางเนา อยู่นางกันนอน
20 งวด อันนี้น่าโฟกัสกว่าแล้วก็ไปตามแกเพื่อขอเลข
อยู่นาง
เหรอ
อันนี้น่าสนใจมากกว่า
จริงๆมีหลายคนจริงๆหลายเจ้าแม่มากๆจริงๆในการที่จะให้เราตามอย่างพี่อ๋อมสกาวใจอย่างเงี้ย
ตอนนี้เพื่อนมันจะมาไหมตอนกี่โมงแล้วเนี่ย ไม่ได้ 2 โมงครึ่ง
ถูกครับ
ก็ถูกเพราะน้องจอมทัพลูกชายก็ถูกบ่อย
อันนี้ก็ตั้งสำนักเหมือนกัน
บอกแล้วเพื่อนต้องมาตอนนี้เลยจำไว้เพื่อน
แล้วคุณผู้ชมที่ชมทำอะไรเพราะฉะนั้น